การลงพื้นที่สำรวจข้อมูลบุคคลผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะที่มีรายได้จากการร้องเพลงเพื่อออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถเป็นหนึ่งในแนวทางการแก้ไขปัญหาขอทานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ นายวรพงษ์บุญเคลือบผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจำนวนคนขอทานลดลงจากปีที่ผ่านมาเนื่องจากมีการรณรงค์และก็เข้มงวดการดำเนินการงดการขอทานมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ครับยังได้ดำเนินการออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถเพื่อยกระดับอาชีพและเป็นมาตรฐานตามหลักสากลซึ่งเป็นการคัดกรองผู้ที่กระทำผิดพรบขอทานได้อีกทางหนึ่ง โดยช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับมีการออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถจำนวน สี่สิบเก้า คน ผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งลงพื้นที่ตรวจติดตามพฤติกรรมบุคคลเหล่านี้มาตลอดยังมีอาสาสมัครที่อยู่ประจำพื้นที่คอยสังเกตการด้วยหากพบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือว่าผิดกฎหมายก็จะรายงานมายังศูนย์เพื่อจับเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว ที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่พบว่ามีคนขอทานที่ถูกบังคับขู่เข็นหรือว่าทำร้ายร่างกายหรือว่าขอทานในลักษณะค้ามนุษย์
ถ้าเป็นการลักษณะบังคับขู่เข็ญนี้นะครับ ก็มันจะเป็นในส่วนของเรื่องของการ ไปสู่ในเรื่องของพรบเรื่องของการค้ามนุษย์ นะครับ คือมีการบังคับขู่เข็ญให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะฮะของเชียงใหม่เรานี่ไม่ไม่มีนะครับในเรื่องของการบังคับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ค้ามนุษย์ที่เป็นเป็นเด็กเป็นสตรีนะครับ หรือเป็นครอบครัวนะครับ หรือว่าเป็นต่างชาติที่มีลักษณะการค้ามนุษย์การทรมานนี่ยังไม่มีครับ
สำหรับที่มาปัญหาของการเป็นคนขอทานมีหลายสาเหตุนะครับอย่างปัญหาด้านรายได้ตกงานว่างงานสุขภาพจิตหรือว่าด้านครอบครัวก็ขาดที่อยู่อาศัยและมีภูมิลำเนาต่างจังหวัดต้องเร่ร่อนเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือติดตามการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการดำเนินชีวิตอย่างต่อเนื่อง